ค่ะก็วันนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะภายใต้กระทรวงอวนะคะทางวช ร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะสอศ จัดกิจกรรมในเรื่องของการบ่มเพาะสิ่งประดิษฐ์แล้วก็นวัตกรรมนะคะ ขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยเป็นบุคลากรของทางอาชีวศึกษานะคะในระดับปวช ปวสรวมท่านคณาจารย์ด้วยที่จะได้นำ ความพร้อมนะคะของทีมงานที่ได้รับการคัดกรองมาแล้วนะคะจากทีมทางสสวชเข้าสู่กิจกรรมบ่มเพาะซึ่งในครั้งนี้เราก็จะให้ทั้งความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ การทำงานในเรื่องของความเชื่อมโยงในมาตรฐานในเชิงของการวิจัยและพัฒนาทางวิชาการที่เชื่อมโยงกับ การที่จะคัดเลือกตัวสิ่งประดิษฐ์ตามโจทย์ความต้องการแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาเชิงมาตรฐานและที่สำคัญการหยิบยกงานการนำเสนองานเพื่อให้เกิดการความรู้ความเข้าใจ2วันนี้มีกิจกรรมที่ค่อนข้างจะ มีความหลากหลายนะคะมีตั้งแต่การเชิญวิทยากรทั้งจาก สถาบันศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีความคล่ำหวอดในเรื่องการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ วิทยากรจากภาคเอกชนนะคะที่มีความเข้าใจในเรื่องความโดดเด่นในการสร้างสรรค์สิ่งนวัตกรรมแล้วก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อป อีกอย่างน้อย3 ครั้งนะคะภาคบ่ายภาคค่ำแล้วก็ภาคเช้าพรุ่งนี้แล้วก็กลับนำสิ่งที่เข้าเวิร์กช็อปโดยแต่ละทีมในแต่ละด้านนะคะซึ่งมีการแบ่งกลุ่มนะคะทั้งทางด้าน ปัญญาประดิษฐ์ AI สิ่งแวดล้อมด้านอาหารด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะแล้วก็จะกลับมา นำส่งต่อในการสรุปโดยท่านวิทยากรนะคะที่ มีความเชี่ยวชาญในด้านกิจกรรมนวัตกรรมแล้วก็ทีมน้องๆที่ถูกคัดเลือกเป็นตัวแทนในการนำเสนอเราจะเห็นภาพของทีมอาชีวศึกษานะคะที่มีความโดดเด่นนะคะในเรื่องความตั้งใจเรื่องการนำสิ่งประดิษฐ์เพื่อพัฒนาประเทศเนี่ยในโอกาสของกิจกรรมบ่มเพาะที่จัดขึ้นร่วมกันระหว่างวช.และสในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะคะเรายังจัดอีก ในทุกปีแล้วก็ในทุกภาคในแต่ละครั้งก็จะมีผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยประมาณ200กว่าท่านก็ยังอยากเห็นนะคะนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์จากอาชีวะโดยการสนับสนุนทางด้านวิจัยพัฒนาจากทางวช.ได้นำสู่การพัฒนาประเทศนะคะและเป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ ค่ะขอบคุณ